สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ วันนี้จะพามาดูการปลูกสับปะรดนะคะในแบบของที่สวน ใน3สถานที่ด้วยกันนะคะเรามาดูกันเลยค่ะอันนี้เป็นถนนที่ถมเพื่อจะเข้าสวนอีกแปลงหนึ่งของพี่นะคะแล้วก็เสียดายเนื้อที่ค่ะไม่อยากให้ดินจะพังด้วยนะคะขอบมันจะไหลลงก็เลยต้องมาปลูกเอาสับปะรดมาปลูกนะคะก่อนปลูกนะคะเราเหมือนสักครู่นะคะเราต้องแกะกาบมันออกเพื่อไม่ให้มันเน่าเวลาเราจะปลูกเปื่อยแล้วก็เปิดตารากนะคะ แล้วก็การปลูกนะคะสับปะรดเราไม่ต้องขุดให้ลึกนะคะ ขุดลงไปแค่นิดเดียวพอค่ะเพราะว่า สับปะรดเนี่ยไม่ได้มีรากที่ลึกมากนะคะ แล้วก็ไม่ยากเลยค่ะปลูกสับปะรดนี่นะคะขุดลงไป นิดนึงประมาณนี้นะคะให้พอที่หัวมันจะลงไปได้นะคะแล้วสับปะรดนี้ที่เอามาปลูกนะคะก็ไม่ใช่เป็นแขนงนะคะเป็นหัวจุกนะคะที่บ้านเราจะเรียกว่าหัวจุกสับปะรดที่ซื้อมาจากตลาดค่ะ แล้วหลังจากเราหักออกมาแล้วนะคะส่วนนี้เราก็สามารถเอามาปลูกเพื่อจะเป็นลูกได้ต่อไปนะคะก็เหมือนกับที่เราเอาแขนงมาละค่ะไม่ได้ต่างกันมากแต่แบบนี้อาจจะช้ากว่าสักนิดนึง แต่รับรองว่าได้ผลแล้วก็ได้กินแน่นอนค่ะเพราะว่าเคยปลูกมาหลายครั้งแล้วนะคะ นี่นะคะ ขุดลงไปประมาณนี้นะคะแล้วก็ อันหลุมนี้ถือว่าลึกไปนะคะ ถมนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้พอจะเป็นรูร่องลงไปเพื่อให้เราสามารถจุ่มหัวสับปะรด อันนี้ลงไปได้ค่ะ แล้วก็ให้เอาดินนะคะกลบๆบริเวณขอบ ตัวจุกสับปะรดนะคะ เพื่อให้เขายึดติดแน่นกับดินไม่ให้ล้มค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ปลูกสับปะรดเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องรดน้ำนะคะ เพราะว่าสับปะรดไม่ได้ต้องการน้ำมากค่ะ ฝนตกมาหรืออะไรหน่อยแล้วนี่ดินก็ชื้นอยู่แล้วนะคะปลูกเสร็จก็ไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะคือจุกที่ติดมาจากลูกสับปะรดที่เราซื้อมาเลยนะคะคือเราหลังจากที่เราหักทิ้งไว้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะเขาก็จะมีรากออกมานะคะตรงจุกนั้นแล้วก็เวลาเราจะปลูกเราต้องเอากาบที่ติดกันมาที่ติดรากนะคะออกไปก่อนเลยค่ะ ออกไปเพื่อให้เราทำเป็นต้นตอของเขาที่จะจุ่มลงไปที่ดินได้ค่ะแล้วก็กันเชื้อราไม่ให้เขาเน่าด้วยนะคะถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยเขาเน่าแล้วอาจจะไม่ติดได้นะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะดินพูนขอบๆหน่อยนึง ให้เขาตั้งตรงไม่เอ็นล้มค่ะ ใครที่มีที่นิดๆหน่อยๆข้างๆใครเพื่อนๆเนี่ยซื้อสับปะรดมาจากตลาดแล้วก็หักอันนั้นนะคะหัวจุกมันมาลงจุ่มได้เลยค่ะเดี๋ยวจะมีวิธีที่เราปลูกในตะกร้าด้วยนะคะแต่ตอนนี้เราดูที่เราปลูกตรงที่ริมขอบถนนก่อนนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างนิดนึงนะคะเพราะว่าสับปะรดเวลาที่เขาโตเนี่ยเขาจะแทงกิ่งออกเยอะค่ะให้เขาห่างนิดนึงนะคะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะทุกคน ให้เป็นขอบเป็นแถวกันดินพังด้วยค่ะได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปปลูกที่สวนนะคะ นี่นะคะเป็นเขาเรียกว่าต้นนี้เป็นแขนงสับปะรดนะคะ ที่งอกมาแล้วก็ จนแก่เราก็ไม่มีเวลามาปลูกนะคะก่อนที่เราจะปลูกแขนงที่แก่แบบนี้นะคะ ให้เราตัดส่วนที่แก่ออกนะคะแล้วก็เอาใบที่มันเสียๆหรือว่าแห้งๆออกให้เห็นรากเก่าด้วยนะคะรากที่งอกออกมาเวลาเราปลูกจะได้ไม่เน่าค่ะ แล้วก็จะทำให้เขา เจริญเติบโตดีนะคะ อันนี้เป็นแขนงนะคะ อันนี้ก็เป็นจุกสับปะรดเหมือนกันค่ะนี่นะคะทิ้งไว้อันนี้ทิ้งไว้ประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์แล้วล่ะค่ะไม่ได้ปลูก ก็จะดึงกาบออกหมดเลยนะคะเห็นไหมคะให้เหลือรากแล้วก็ให้มีโคเขาเรียกว่าให้มีคอมันนะคะที่จะลงเป็นโคนปลูกได้ ขุดก็ไม่ต้องขุดให้ลึกมากนะคะเพราะว่ารากเขาไม่ลึกค่ะ แค่ให้เราคิดว่าเอาหัวเขาจุ่มลงไปแล้วเขา ไม่ล้มค่ะแล้วก็เอาดินข้างๆนะคะ กลบๆค่ะรอบๆ ตรงนี้จะรกสักหน่อยนะคะเพราะไม่ค่อยได้เข้ามาดูค่ะข้างๆสวน พอเราได้ปลูกผลไม้หรือปลูกอะไรไว้อย่างนี้นะคะเราก็จะได้มีเวลามาดูแลเขาค่ะจะทำให้สวนเราไม่รกด้วยค่ะ แต่ถ้าเราปล่อยให้รกเนี่ยไม่ปลูกอะไรเลยเราก็ไม่ค่อยได้เข้ามาค่ะ แล้วก็เนี่ยนะคะ เอาแขนงนี้จุ่มลงไปแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครคิดจะตัดหน่อยนึงก็ได้นะคะใบที่มันยาวๆข้างๆอะค่ะ แต่อันนี้ลืมตัดค่ะตัดแล้วก็จะทำให้เขาอะเจริญเติบโตดีกว่าไม่ตัดอีกนะคะอันนั้นเป็นจุกนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเราค่อยมาดูกันสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ปลูกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเก็บสับปะรดลูกนั้นกันนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆ แก่จัดแล้วล่ะค่ะ ปลูกไว้แล้วก็ลืมไปเลยนะคะลูกนี้เพิ่งมาดูตอนที่จะมาปลูกเอาต้นใหม่มาปลูกนี่แหละค่ะ ก็ได้โอกาสเก็บไปซะเลยนะคะ นี่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ได้ขุดลึกมากอะไรเลย เดี๋ยวเรามาเก็บสับปะรดลูกนี้กันดีกว่าค่ะทุกคน สับปะรดลูกนี้ลูก ที่สวนเราจะมีสับปะรดหลายพันธุ์มากค่ะ มีทั้งลูกเล็ก ลูกใหญ่ แล้วก็สับปะรดลูกแห้งๆก็มีค่ะ เพราะว่า ส่วนใหญ่เราไม่ได้ซื้อต้นหรือว่าแขนงมาค่ะ จะเอาจากที่เราซื้อมารับประทานจากตลาดนะคะ แล้วก็จะเก็บจุกไว้ค่ะ แล้วไว้ปลูก แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยต่อยอดโดยการให้เขามีแขนงค่ะ เหมือนต้นนี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่พอเราหักแล้ว เราก็จะได้ทั้งสองส่วนเลยค่ะ ได้หัวจุกไปปลูกใหม่ แล้วก็ได้ตรงแขนงจากต้นเก่าให้เขางอกนะคะ ได้2ต่อ3ต่อเลยค่ะ ใครที่ชอบกินสับปะรดนะคะ ลองดูนะคะ เพราะสับปะรดส่วนมากที่เขาปลูกขาย เขาก็จะมียา มีแก๊ส มีสารเคมีบ่มค่ะ แต่ถ้าเราปลูกเองนี่ไม่มีแน่นอนค่ะ อันนี้ผ่านไป1อาทิตย์นะคะ จะพามาดูที่ปลูกไว้ที่ริมขอบถนนในที่ดินถมใหม่นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาอะ สดชื่นแล้ว แสดงว่ารากเขาเดินแล้วนะคะ รับรองว่าแบบนี้แล้วถ้าไม่มาถอนหรือไม่มาอะไรอย่างนี้นะคะ ติดแน่นอนค่ะ แล้วก็ได้น้ำฝนมาด้วยใช่ไหมคะ ฝนตกหน่อยนึง เราไม่ปลูกสับปะรดเป็นอะไรที่ไม่ต้องใช้น้ำเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวค่อยเอามาปลูกอีกนะคะ ซื้อมาแล้วก็เอามาปลูกได้เลย แล้วนี่เดี๋ยวนะคะ ไปดูสับปะรด ที่ปลูกเมื่อสักครู่ ที่หลังสวนนะคะ ข้างสวนเห็นไหมคะ ติดแล้วด้วยค่ะ รากเดินแล้วนะคะ เพราะต้นก็สดชื่นแล้วค่ะ ดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสำหรับคนที่มีเนื้อที่น้อย แต่เราได้จุกสับปะรดมาจากการซื้อมารับประทานนะคะ มีเนื้อที่ข้างบ้านอะไรนิดนึง เราก็สามารถเอาตะกร้าหรือว่ากระถางนะคะ มาใส่ดิน แล้วก็เอาสับปะรดไปปลูกลงไปได้เลยค่ะ เคยทำมาแล้วนะคะ ได้ผลจริงๆด้วยนะคะ เนื้อที่กว้างนิดนึงนะคะ กระถางแล้วก็ถมปลูกได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้า